คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ แปดสิบห้าทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้ประกาศเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ตามประกาศฉบับที่ หนึ่งทับสองห้าห้าเจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น เพื่อให้การพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทย เป็นไปอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ป้องกันและบรรเทาปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วม รวมทั้งป้องกันภัยพิบัติให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง จึงออกคำสั่ง ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ยกเลิกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี สาม ฉบับ ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งจุดสอง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งจุดสาม ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ให้คง สำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติให้เป็นหน่วยงานภายใต้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ทำหน้าที่ในการประสานงานกับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อมูลสภาพภูมิอากาศ สภาพน้ำในลุ่มน้ำและเขื่อนหรือที่กักเก็บน้ำเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์และเสนอต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ข้อ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ประกอบด้วย พลเอกฉัตรชัย สาริกัญญะ รองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจเป็นประธานกรรมการ เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นรองประธานกรรมการ พลโทสุภกร สงวนชาติสอนไกรเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงพลังงานเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นกรรมการ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นกรรมการ เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นกรรมการ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเป็นกรรมการ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกเป็นกรรมการ เลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเป็นกรรมการ ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นกรรมการ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นกรรมการ ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรเป็นกรรมการ นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นกรรมการ เจ้ากรมการทหารช่าง เป็นกรรมการและเลขานุการ อธิบดีกรมชลประทาน เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ อธิบดีกรมเจ้าท่า เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ข้อสาม ให้คณะกรรมการตามข้อสอง มีอำนาจหน้าที่ดังนี้ สามจุดหนึ่ง กำหนดกรอบนโยบายและแผนงานการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ การป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง และคุณภาพน้ำของประเทศ เพื่อให้การบริหารทรัพยากรน้ำของประเทศเป็นไปอย่างมีเอกภาพและบูรณาการ สามจุดสอง เสนอแผนงาน โครงการ และมาตรการที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการปฏิบัติ ต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไป สามจุดสาม สนับสนุน
เมียนมามาประเทศไทย
สามจุดสอง เสนอแผนงาน โครงการ และมาตรการที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการปฏิบัติ ต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไป สามจุดสาม สนับสนุนการมีส่วนร่วมและเสริมสร้างความเข้าใจของประชาชนในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ สามจุดสี่ บูรณาการการสั่งงานด้านการบริหารจัดการน้ำ โดยสั่งการให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามวิกฤต ให้มีการประสานกับคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ซึ่งสามารถใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สามจุดห้า ติดตาม กำกับ ดูแลการปฏิบัติตามนโยบาย แผนงาน โครงการ และมาตรการที่อนุมัติ สามจุดหก แต่งตั้งคณะอนุกรรมการคณะทำงาน และคณะที่ปรึกษา เพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ หรือตามที่ได้รับมอบหมาย สามจุดเจ็ด เชิญบุคคลหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำมาให้ข้อมูล ข้อเท็จจริง และความเห็น รวมทั้งส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการ สามจุดแปด ดำเนินการอื่นใดที่จำเป็นเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ สามจุดเก้า รายงานผลการดำเนินงานพร้อมทั้งปฏิบัติหน้าที่อื่นใดตามที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมอบหมาย ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่สามเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ